The Intelligence จะพาทุกท่านไปเที่ยวกันที่น้ำตกปุญญาบาลข้างทางหลวงหมายเลข 4 หรือ ถนนเพชรเกษม เส้นทางจากชุมพรวิ่งเข้าตัวเมืองระนองกิโลเมตรที่ 597 กันค่ะ น้ำตกปุญญาบาลเป็นน้ำตกที่มีปริมาณน้ำหลากในช่วงฤดูฝน ต้นน้ำเกิดจากลำห้วยสายเล็กๆ บนป่าสงวนแห่งชาติป่าละอุ่น ป่าราชกรูด มีทั้งหมด 3 ชั้น ชั้นที่ 1 ชื่อว่าปุญญาบาล ชั้นที่ 2 ชื่อโตนไม้ไผ่ และชั้นที่ 3 โตนต้นเฟิร์น โดยเส้นทางจากน้ำตกชั้นที่ 1 ถึงชั้นที่ 3 รวมระยะทางประมาณ 30 กิโลเมตร น้ำตกปุญญาบาลเป็นป่าดิบชื้น และเป็นจุดพักรถที่เหมาะกับการให้นักท่องเที่ยวได้ใช้เวลาเดินศึกษาแหล่งต้นน้ำเพื่อผ่อนคลายอิริยาบถก่อนเดินทางต่อไป น้ำตกปุญญาบาลเป็นส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งชาติลำน้ำกระบุรี ถ้าเพื่อนๆจะต้องการเข้าไปใกล้ชิดน้ำตกกว่านั้น จะต้องเสียค่าเข้าอุทยานคนละ 20 บาทนะคะ แล้วเดินเข้าไปได้เลย น้ำตกชั้นล่างสามารถลงเล่นน้ำได้ แต่ช่วงนี้อย่าเพิ่งนะคะ เพราะว่าฝนตกหนักต้องระวังน้ำป่าไหลหลากค่ะ ไอรีนขอบอกความรู้สึกเลยนะคะว่าจุดๆนี้จ่ายค่าเข้าเพียง 20 บาทคุ้มจริง ๆ เลยค่ะ พรมแดนของน้ำตกที่สวยงามกั้นระหว่างภายในภายนอกน้ำตกห่างกันไม่กี่เมตรเอง โดยลักษณะทางธรณีวิทยาของน้ำตกปุญญาบาลชั้นหินที่สำคัญในแนวนี้ประกอบด้วยหินแกรนิต เป็นภูเขาสลับซับซ้อน ทั่วไปแล้วน้ำตกส่วนใหญ่ในจังหวัดระนองนั้น จะมีความเย็นเนื่องจากไหลผ่านมาจากป่าดิบ และแสงอาทิตย์จะเข้าไม่ถึง มีฝนตกเป็นจำนวนมากทำให้น้ำตกมีความใสและเย็นมากๆเลยค่ะ ส่วนพืชพันธุ์ในป่าดิบชื้น มีพันธุ์พืชที่สำคัญได้แก่ ยาง ตะเคียน ขู่ไม้ และไม้ในตระกูลปาล์ม ถ้าใครผ่านเส้นทางนี้ ก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวชมกันนะคะ เติมความสดใสและฟอกปอดให้สดชื่นก่อนกลับเมืองกรุงกันค่ะ บางครั้งชีวิตมนุษย์เราก็ไม่น่าจะต้องการอะไรมาก มีที่สงบสงบฟังเสียงน้ำไหล มีธรรมชาติไว้เยียวยาจิตใจ แค่นี้จิตใจก็ฟูฟ่องแล้วค่ะ